สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลอยนภา ด้วงเรืองเลขที่ ยี่สิบหก ป ห้าทับหนึ่ง วันนี้หนูจะมาทำต้มจืดสูตรคุณแม่ค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็มี เห็ดหูหนู กวางตุ้งที่หนูปลูกเองค่ะ แล้วนี่ก็คือหมูสับเนื้อแดงที่หมักไว้แล้ว นี่คือกระเทียมค่ะ และนี่ก็คือไข่นะคะ และนี่ก็คือเกลือ นี่คือพริกไทย นี่คือซีอิ๊ว และนี่คือน้ำตาล และนี่คือน้ำเปล่าค่ะ
ใส่น้ำมันในกระทะแล้วนะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ให้หมดเลยนะคะ เราก็จะทำให้น้ำมัน เอ้ย ทำให้กระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ ต่อไปใส่หมูสับลงไปนะคะ เราก็จะผัดให้สุกนะคะ หมูสุกแล้วนะคะทุกคน เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะเร่งไฟนะคะ เราก็จะรอให้น้ำเดือดนะคะ
นี่เราก็ถ่ายใส่หม้อแล้วนะคะ
เราก็จะใส่ผักลงไป อย่างแรกเราก็เราก็จะใส่เห็ดหูหนูเข้าไปนะคะ
สีแดงสี
ต่อไปใส่ไข่นะคะ ต่อไปใส่เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
หนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ
หนึ่งช้อนชาก็พอนะคะ
ตามด้วยซีอิ๊วขาวไปนะคะ และก็ พริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ และก็ใส่ผักกวางตุ้งลงไปนะคะ โอเคแล้วก็เสร็จแล้วนะคะกับแกงจืดสูตรคุณแม่นะคะ ต่อไปเราจะมาชิมนะกันนะคะเพื่อนๆ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ